เกือบ2 สัปดาห์กรรมาธิการศึกษาผลกระทบ CPTPP ยังไร้ข้อสรุปด้านนักเศรษฐศาสตร์เสนอทุกฝ่ายคำนึงถึงโอกาสของประเทศไม่ปิดทางร่วมเจรจา การรถไฟเจรจาขอคืนพื้นที่ชุมชนนิคมรถไฟกม. 11 หลังเกิดเส้นตายย้ายออกขณะที่ชาวบ้านยังไร้ที่ไปด้านที่ปรึกษาสลัมสี่ภาคชี้การไล่รื้อสะท้อนภาพความเหลื่อมล้ำคนจนขาดอำนาจต่อรอง พระสงฆ์ชาวบ้านร่วมใจฟื้นป่าภูหลงปลุกความเข้มแข็งชุมชนร่วมรักษาป่าต้นน้ำลำปะทาว ฟังทุกเสียงเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวทุกพลังทางสังคมมีความหมายบ่ายโมงตรงประเด็น
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายโมงตรงประเด็น กับดิฉันพิชยาพรโพสง่าค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ในอีกช่องทาง ผ่านแฟนเพจ Facebook บ่ายโมงตรงประเด็น แฟนเพจไทย PBS และเว็บไซต์ www.thaipbs.or.th ค่ะ เริ่มต้นกันด้วยข้อถกเถียงร้องแรงนะคะสำหรับเรื่องความตกลงการค้าระหว่างประเทศ CPTPP ว่าไทยจะเข้าร่วมหรือไม่ แต่จริงๆแล้วยังไม่ไปถึงขั้นที่ออกหัวหรือออกก้อย แต่ยังอยู่ในขั้นที่ขณะนี้อยู่ในขั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่สภาผู้แทนราษฎรตั้งขึ้นเท่านั้นค่ะ โดยช่วงที่ผ่านมาก็ได้ตั้งอนุกรรมาธิการ 3 ด้าน เพื่อศึกษาเรื่องอย่างละเอียดนะคะ วันนี้เรามีความคืบหน้าบางส่วนจากการศึกษาข้อมูลของคณะอนุกรรมาธิการด้านการแพทย์และสาธารณสุขค่ะ
รองศาสตราจารย์จิราพร ลิ้มปานานนท์กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาผลกระทบ CPTPP เปิดเผยกับรายการบ่ายโมงตรงประเด็นถึงความคืบหน้าของวงประชุมอนุกรรมาธิการศึกษาด้านการแพทย์และสาธารณสุขหนึ่งในอนุกรรมาธิการ3ด้านที่คณะกรรมาธิการตั้งขึ้น พบว่าตลอดช่วงเวลาเกือบ2สัปดาห์ที่ผ่านมาได้ให้น้ำหนักไปกับการเชิญหน่วยงานต่างๆเข้าให้ข้อมูลโดยพบหลายประเด็นยังอยู่ในข้อถกเถียงและยังไม่ได้ข้อสรุป เช่นการทำสิทธิบัตรเหนือสิทธิบัตรยาหรือ CL ของยาชื่อสามัญซึ่งกระทรวงสาธารณสุขยังเป็นห่วงว่าจะมีปัญหาหากไทยเข้าร่วม CPTPP แม้ทางฝั่งกระทรวงพาณิชย์เองจะยืนยันว่าตัวบทในข้อตกลงอนุญาตให้ทำได้ก็ตาม กรณีการจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ระดับสูงมูลค่าหลายร้อยล้านบาทก็เป็นอีกข้อห่วงกังวลที่ยังถกเถียงกันเพราะที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขมีกติกาว่าต้องจัดซื้อเฉพาะของใหม่เพื่อให้ได้เทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ตกรุ่นจึงเชื่อว่าหากไทยเข้าร่วม CPTPP อาจจำเป็นต้องอนุญาตให้นำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์มือสองหรืออุปกรณ์ที่ตกรุ่นแต่ปรับปรุงใหม่เข้ามาได้จึงถกเถียงกันถึงผลกระทบต่อมาตรฐานและคุณภาพของระบบสาธารณสุขไทย อีกประเด็นที่ยังไม่ได้ข้อสรุปคือข้อสังเกตต่อกติกาของ CPTPP เมื่อพบว่าไม่ยอมให้ระบุเลขจดแจ้งและเลขทะเบียนที่อย.ออกให้สำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางโดยอ้างว่าเพื่อให้มีบรรจุภัณฑ์และฉลากสินค้าจากต่างประเทศที่เหมือนกันใช้ได้กับทุกประเทศจึงไม่อยากให้ต้องระบุตัวเลขดังกล่าวประเด็นนี้ยังถกเถียงกันอยู่ว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ อาจารย์จิราพรคาดว่าข้อสรุปอาจเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพราะเหลือเวลาอีกไม่มากแต่ยังมั่นใจว่าทุกภาคส่วนได้เตรียมข้อมูลกันมาอย่างดีทำให้เนื้อหาสาระและข้อห่วงกังวลต่างๆถูกนำมาพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนเพื่อให้เรื่องนี้เกิดประโยชน์กับประเทศและประชาชนมากที่สุด พงษ์เมธล่องเส้งไทย PBS รายงาน
ไทยจะเข้าร่วมความตกลง CPTPP หรือไม่ นี่คือคำถามที่สำคัญแล้วก็เป็นคำถามใหญ่นะคะที่อยู่ในความสนใจของสังคม อย่างน้อยด้านหนึ่งก็มีความพยายามหาคำตอบจากภาคการเมืองอย่างที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะแต่ถ้านอกเหนือจากข้อมูลของฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายคัดค้าน CPTPP ก็ยังมีอีกหนึ่งความเห็นที่น่าสนใจจากนักเศรษฐศาสตร์ที่อยากให้สังคมคำนึงถึงโอกาสของประเทศมากกว่าที่ต่างฝ่ายจะมาขัดแย้งกันที่สำคัญคือเรื่องนี้ทุกฝ่ายต้องนำข้อมูลข้อเท็จจริงมาพูดคุยกันจนกว่าจะมีจุดร่วมที่ดีที่สุดค่ะ
ก็คือถ้าคุณปฏิเสธตั้งแต่วันนี้ นั่นแปลว่าคุณไม่มีโอกาสเจรจาอะไรเลยนะครับ อะไรที่จะเป็นผลได้จากข้อตกลงนี้คุณก็ไม่ได้นะครับแต่แน่นอนคุณก็ play safe ไงคุณก็ไม่เสียด้วยยกเว้นคุณเสียโอกาสในการที่จะได้ใช้มาตรฐานใหม่ในการที่จะเข้าถึงตลาดใหม่ เพราะฉะนั้นนาทีนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะสนับสนุนมากที่สุดไม่ใช่มาทะเลาะกันครับว่าเราควรจะเจรจาหรือไม่ควรจะเจรจา เราน่าจะ หายุทธศาสตร์ระดมสมองกันแทนที่จะมาสาดโคลนใส่กันแบบนี้เรามานั่งช่วยกันคิดดีกว่าว่าวิธีทางที่ประเทศไทยเราจะเจรจาสิ่งที่ประเทศไทยต้องการมากที่สุดสิ่งที่เรามีความพร้อมสิ่งที่เราไม่มีความพร้อมคืออะไร แล้วออกไปเจรจาดูก่อน แล้วถ้าเกิดเราโอ้โหไปเจรจาแล้วเราได้แต่ข้อแย่ๆมาเราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรขนาดนั้นที่เราควรจะได้เลยเราก็เลิกครับไม่ต้องเป็น CPTPP แต่ถ้าทุกคนระดมสรรพกำลังกันแล้วไปเจรจาโดยที่ทุกภาคส่วนให้ข้อมูลกับคนที่ไปเจรจาอย่างเต็มที่คิดทฤษฎีคิดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดแล้วเราเจรจาเราได้ผลอย่างที่เราต้องการเราก็ค่อยเดินหน้าต่อเป็นสมาชิก CPTPP ครับแล้วก็เหมือนแต่งงานเลยครับ ต่อให้คุณแต่งงานไปแล้วเข้าเป็นสมาชิก CPTPP ไปแล้วถ้าแต่งงานแล้วแล้วอยู่กินกันไปแล้วมันเข้ากันไม่ได้หย่าได้ถูกต้องไหมครับ CPTPP เองก็เลิกเป็นสมาชิกได้เช่นเดียวกันครับ การที่ภาคประชาชนทุกคนสนใจใส่ใจมันเหมือนกับการเจรจาถ้ามันเป็นหลุมดำอยู่ ตอนนี้การที่ประชาชนสนใจคือการสาดสปอตไลท์เข้าไปครับเพราะฉะนั้นยิ่งคนสนใจมากเท่าไหร่ ไอ้พวกนักการเมืองขี้ช่อที่มันอาศัยอยู่ในเงามืดคอยรับประทานพวกนั้นน่ะมันก็จะไม่กล้าตะกุมตะกามมันก็ไม่กล้าที่จะเบียดบังผลประโยชน์ของชาติครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยยังสนใจยังมอนิเตอร์ยังติดตามยังถามถึงยังมีส่วนร่วมแสดงออกจนกระทั่งจบกระบวนการจนกระทั่งถึงกับการแก้ไขกฎหมายให้สอดคล้องและประเทศไทยได้ประโยชน์มากที่สุด พวกนักการเมืองขี้ช่อพวกนั้นก็จะไม่สามารถมาเบียดบังผลประโยชน์ของการเจรจาการค้าได้ครับ
CPTPP จะเป็นโอกาสหรือว่าอุปสรรคของประเทศไทย ประชาชนต้องติดตามชมกันนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของปัญหาสังคมกันบ้างค่ะ การไล่รื้อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในที่ดินของรัฐ ยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาที่ดินต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะคะ และอีกพื้นที่ที่กำลังเกิดปัญหาอยู่ในขณะนี้ คือชุมชนในย่านนิคมรถไฟกม.11 ค่ะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็เริ่มไล่รื้อกันบ้างแล้ว แม้ชาวบ้านต้องจำยอมกับสภาพที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาก็ยังไม่หมดหนทาง เพราะไม่รู้ว่าจะย้ายออกไปอยู่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอดีๆ ก็คงจะทำให้รู้ว่าทางออกของเรื่องนี้จะไปอยู่ที่ใดค่ะ ตรงนี้เป็นที่ของชุมชนป่ากฐินนะคะ ที่ชาวบ้านเรียกกันแบบนั้นค่ะ จริงๆแล้วเป็นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 26 ปีที่แล้ว หรือประมาณปี 2537 มีชาวบ้านเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่นบุกเบิกค่ะ ก่อนจะขยายตัวนะคะ มาเป็นบ้านเรือนและกลายเป็นชุมชนในเวลานี้ ซึ่งขณะนี้การรถไฟกำลังจะขอคืนพื้นที่นะคะ โดยให้เหตุผลว่าจะปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้มีการรื้อย้ายบ้านเรือนไปแล้วประมาณ 9 หลังนะคะ แต่ว่าสำหรับประชาชนหรือว่าชาวบ้านที่ยังคงอยู่ เขาก็ยังยืนยันที่ต้องการจะอยู่ต่อ เพราะว่ายังไม่มีที่ไป เดี๋ยวเราลองเข้าไปคุยกันค่ะ
ป้า
บ้านหลังนี้คาดว่าจะถูกรื้อเป็นลำดับต่อไป ป้าพงหนูพงธีรภาคชาวยโสธรวัย 53 ปี เธอย้ายถิ่นมาอาศัยอยู่ที่นี่หลายสิบปี แม้ไม่ปฏิเสธกับการจัดระเบียบพื้นที่จนทำให้ต้องย้ายออก แต่หากจะรื้อถอนและย้ายที่อยู่ภายใน 15 วัน เห็นว่ากระชั้นชิดเกินไปค่ะ
หลังไหนที่เขาย้ายออกไปแล้วเขายังไม่รื้อป้าขอไปอาศัยอยู่ก่อนได้ไหมตรงนี้ป้าก็จะให้ไปเขาก็ไม่ยอม คือเขาบอก ก็ให้ป้าไปอย่างเดียว ลูกก็เรียนหนังสืออยู่นี่ทำงานอยู่นี่ ป้าจะไปป้าก็ต้องได้ที่อยู่อาศัยให้ลูกก่อน
เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2563 การรถไฟได้ส่งจดหมายประกาศให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากที่ดินบริเวณบ้านพักนิคมรถไฟ กม. 11 ขนาด 359 ไร่ ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาผู้บุกรุก และจัดระเบียบการใช้พื้นที่บริเวณบ้านพักนิคมรถไฟ กม. 11 นิคมรถไฟมักกะสัน บางซื่อ และจิตรลดา หลังพบว่ามีบุคคลภายนอกเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวนมากค่ะ ตัวแทนชุมชนระบุว่าการรถไฟต้องการไล่รื้อที่อยู่อาศัย เพื่อแก้ไขปัญหารุกล้ำพื้นที่ทางเท้าและถนน จัดระเบียบพื้นที่ ปรับภูมิทัศน์และลดการเกิดอาชญากรรม รวมถึงการนำพื้นที่ไปใช้ในการพัฒนาเชิงพาณิชย์ แต่โครงการนี้สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนจำนวนมาก เนื่องจากชาวบ้านมีฐานะยากจน และไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาใดๆในชุมชนยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่เป็นลูกหลานและเครือญาติของพนักงานการรถไฟที่ขยับขยายพื้นที่อยู่อาศัยมาจากบ้านพักคนรถไฟที่อยู่ใกล้เคียงกัน บางคนเกิดที่นี่และอยู่อาศัยจนกลายเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของตน
ถ้าการรถไฟ เขาจะใช้พื้นที่เราก็ขอวิงวอนให้กับการรถไฟเนี่ย ช่วยขอความเมตตาการรถไฟให้กับพวกเราหน่อยนึงว่าพวกเราไม่ได้ดื้อ พวกเรายินดีที่จะไปแต่ จริงๆแล้วก็อยากจะให้การรถไฟหาที่ให้เราอยู่ ในแบบว่าให้มันถูกต้องคือเป็นเช่าหรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันขี้เหร่ขี้เหร่ครับ300 กว่าไร่เนี่ย ขอสัก5 ไร่10 ไร่ก็พอแล้ว
ก่อนหน้านี้สมาชิกชุมชนกว่า 300 ครัวเรือน ได้รวมตัวกันทำเรื่องขอเข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคง กับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.เพื่อเตรียมย้ายที่อยู่ แต่ยังอยู่ในขั้นตอนการออมเงินให้ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด ทำให้พวกเขาไม่สามารถย้ายออกจากพื้นที่ได้ในขณะนี้
คนที่อยู่ที่นี่จะต้องมีพัฒนาต้องให้ไปอยู่ที่ไหนจะให้ทำอยู่แบบไหนเหมือนที่เนี่ย ว่าเราต้องอยู่แบบไหนอยู่ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยมีการระบบตั้งอย่างนี้คือไปไหนก็ไป แล้วถ้าเกิดถามไปไหนก็ให้ไปบุกรุกใหม่ไปบุกรุกที่นู่นที่นี่หรือว่าไปบุกเบิกใหม่เนี่ยมันก็เลยทำให้ประเทศไทยมันไม่หมดสักทีไง ในการคนจนที่จะไม่มีที่อยู่อาศัย
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขานะคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมารื้อถอนบ้านออกไปบางส่วน และนำขยะมาทิ้งเอาไว้แทนค่ะ ภาพที่เห็นตรงนี้จึงกำลังจะกลายเป็นพื้นที่รกร้างแบบสมบูรณ์แบบนะคะ แต่หากมีการเจรจาหรือว่าหารือร่วมกันเพื่อพัฒนาที่ดินนะคะ ที่นี่อาจจะมีค่ามากกว่าการเป็นที่ทิ้งขยะ หรือหากจะมีบ้านเรือนของประชาชนอาศัยอยู่ ก็คงจะถูกจัดการให้มีระเบียบมากขึ้นค่ะ จะเห็นได้ว่าการพัฒนาเมืองที่เกิดขึ้นกำลังเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบให้คนจนเมืองถูกไล่รื้อที่อยู่อาศัย ปัญหานี้ผ่านมาหลายยุคหลายสมัย ในมุมมองของภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนปัญหาด้านที่อยู่อาศัย อย่างเครือข่ายสลัมสี่ภาค ก็ยังมองว่าไม่เคยได้รับการแก้ไขและดูเหมือนการจัดการปัญหา ก็เลือกที่จะผลักคนจนออกไป มากกว่าที่จะเยียวยา สิ่งนี้กำลังสะท้อนความเหลื่อมล้ำในเชิงโครงสร้างของสังคมไทยที่นำไปสู่การเรียกร้องให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมและคำนึงถึงความต้องการของคนจนอย่างแท้จริงค่ะ
การขยายตัวของเมืองเนี่ยการสร้างของคมนาคมเนี่ยตอนนี้รถไฟสายสีต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นทั่วทุก เขตในกรุงเทพมหานครเลยนะนี่หนึ่งทำไมเราถึงต้องโดนไล่ที่ก็เพราะเราอยู่ในย่านไหนที่มันใกล้เราก็ต้องถูกเจ้าของที่เขาไล่ที่ เอาคืนที่ โดนรื้อการที่ ไม่ได้มีหนึ่งไม่มีมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน คุณภาพไม่เท่าเทียมกันหรือแม้แต่ทรัพยากรที่กระจายไปตามหัวเมืองต่างมันไม่เท่าเทียมกันมันจึงทำให้คนเนี่ยต้องแสวงหาสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุด เขาก็มาแย่งชิงกันในเมืองกลายเป็นทุกวันนี้เมืองก็เลยกลายเป็นเมืองที่แน่น ความเจริญก็มาจุกเบียดกันอยู่เนี่ย พอถึงยุคที่ อยากจะกระจายออกนอกเมืองคนก็ไม่อยากแล้วเพราะฉันมีงานทำอยู่ในนี้แล้วว่าใช้ฉันออกไปอยู่ไหนอะแต่ฉันโดนไล่ที่อะ ฉันกวาดขยะอยู่ทองหล่อแต่ฉันต้องย้ายบ้านออกไปอยู่หนองจอก ฉันจะกลับเข้ามาฝาดขยะได้ยังไง ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเลยเราไม่เคยมีส่วนร่วมกับโครงการใดๆที่รัฐจะทำเลย รู้แต่ว่าอันนี้ที่ของรัฐคุณจะต้องไปถ้าไม่ไปดีๆพูดกันไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้กฎหมาย คือแบบนี้อย่างนั้นเลย ตอนที่ยังไม่ได้โดนไล่เนี่ยโอ้ยเขต มาทำงานกับเราเราดีหมดแหละช่วยให้ความร่วมเราก็ให้ความร่วมมือเนาะอยากมีส่วนร่วมเป็นอสมคัดแยกขยะตัดลูกน้ำยุงลายแต่พอโดนไล่รื้อเขตก็ปฏิบัติกับเราเหมือนกับเราเป็นศัตรูเลย การต่อสู้เรื่องคดีเราไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายเลยแต่เราสามารถพูดกับนักกฎหมายได้ว่า เราอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ได้จะยึดที่เขายังไงเราก็แพ้ คุณบังคับคดีเรามาเราก็ต้องไปถ้าเราไม่ไปเราก็โดนออกหมายจับเรารู้หมด เพราะเรามีประสบการณ์เราโดนมาหมดแล้ว เราก็ต้องต่อสู้เพื่อให้เขาเมตตาว่าเอ๊ะถ้าเราให้โอกาสเรามีเวลาไปทำขบวนการให้มันเกิดการแก้ปัญหาแล้วย้ายออกไปมันจะเกิดความยั่งยืนนะ เราไปหาที่ดินที่เหมาะสมกับเราเราสามารถเลือกเองไม่ใช่ให้การเคหะไปเลือกหรือใครไปชี้คนรวยมีบ้าน 4-5 หลังมีได้แล้วเราทำไมจะมีบ้านสักหลังเราเลือกที่ดินเอง ไม่ได้ เรื่องที่ดินไม่เคยแก้ นะคะปัญหาเรื่องที่ดินเราพยายามผลักดันให้เกิดการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม ในรูปแบบต่างๆใช่ไหม คนจนที่ไร้ที่ดินทำกิน ก็ลุกขึ้นมาต่อสู้เรื่องที่ดินในยุคสมัชชาคนจนก็จะเห็นว่าเขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ก็ยังไม่เห็นพัฒนาการอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปกว่าเดิมเลยทุกวันนี้ก็ยังต้องต่อสู้อยู่อะค่ะยังไม่จบเลย
เรื่องการไล่รื้อที่อยู่อาศัยของผู้ที่มีรายได้น้อย อย่างเช่นที่นิคมมักกะสันกม. 11 ก็ถูกนำเสนอในแฟนเพจ Facebook The Active ด้วยนะคะ และมีผู้ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ลองมาดูกันค่ะว่าความคิดเห็นไหนตรงกับความคิดของคุณผู้ชมหรือเปล่าค่ะ ดิฉันแบ่งความคิดเห็นออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเห็นด้วยที่มีการรื้อถอนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านค่ะ เนื่องจากมองว่าเป็นทัศนวิสัยที่ไม่ดี อาจเป็นแหล่งรวมอบายมุข อีกส่วนค่ะ ก็มองว่าเห็นด้วยกับวิธีการไล่รื้อที่อยู่อาศัยของประชาชนนะคะ และก็มองว่าไม่มีมาตรการเยียวยาค่ะทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยที่มีรายได้น้อยอยู่แล้ว ก็จะกลายเป็นการซ้ำเติมนะคะ แต่ก็มีความคิดเห็นในเชิงข้อเสนอด้วยค่ะว่าทางออกนะคะ อย่างเช่นคนที่มีรายได้น้อยนั้นจะมีโอกาสมีที่อยู่อาศัยใหม่ได้หรือไม่ เห็นใจคนที่อยู่มานานนะคะ แต่คนที่เข้ามาอยู่ใหม่ก็อาจจะเป็นปัญหาค่ะ หรือบ้างก็ให้กำลังใจนะคะ และมองว่าควรจัดสรรที่ดินที่เหมาะสม เพื่อช่วยให้คนมีรายได้น้อยได้เข้าถึงที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ มาต่อกันด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยโควิด -19 ใหม่ 5 คนค่ะ จากสถานที่กักตัวโดยรัฐ เท่ากับว่าเราไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศติดต่อกันมาเป็นเวลา 19 วันแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนสถานการณ์การระบาดในต่างประเทศยังคงเป็นข้อกังวลของหลายฝ่ายนะคะ ขณะที่เราก็กำลังเตรียมพิจารณาคลายล็อกเพิ่มเติมส่วนการเปิดเทอม 1 กรกฎาคมนี้ล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมกับกรมอนามัยจัดทำคู่มือแนวปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้วค่ะ ขณะนี้แต่ละโรงเรียนกำลังเตรียมพร้อมทั้งสถานที่และการจัดการเรียนการสอนเพื่อรับเปิดเทอม 1 กรกฎาคมนี้นะคะ แต่ต้องยอมรับว่าการเปิดภาคเรียนเป็นอีกบททดสอบมาตรการควบคุมโรคของไทยและสถานการณ์การระบาด ซึ่งล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ร่วมกับกรมอนามัยออกคู่มือการปฏิบัติของสถานศึกษาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด โดยมาตรการหลักคือการตรวจคัดกรอง การมีจุดทำความสะอาด ลดความแออัด โดยเว้นระยะห่างในห้องเรียน 1.5 เมตรต่อคน ซึ่งพบว่าโรงเรียน 31,000 แห่งที่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ปกติ และอีก 4,500 แห่งที่ต้องสลับกันมาเรียน และหากพบผู้ต้องสงสัยติดเชื้อภายในโรงเรียนต้องคัดแยกและให้หยุด 14 วันค่ะ พร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตรวจสอบหากพบเชื้อต้องปิดโรงเรียนอีก 3 วันนะคะ ขณะที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบค เองก็กำลังจะพิจารณาเรื่องการผ่อนคลายมาตรการระยะที่ 5 ในวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะรวมถึงธุรกิจสถานบันเทิง และการพิจารณาเรื่องการต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปอีก 1 เดือนหรือไม่ แม้วันนี้ไทยจะไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ภายในประเทศติดต่อกันถึง 19 วันแล้วนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์การระบาดในต่างประเทศที่พบผู้ติดเชื้อวันละกว่า 100,000 คนทำให้หลายฝ่ายรวมถึงศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดี
จัดส่งของที่ไปให้กับลูกค้า เกิดมีการติดเชื้อในกลุ่มคนทำงาน
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลกังวลโดยระบุว่าไทยเองก็มีแนวโน้มการระบาดระลอก 2 เหมือนกับหลายประเทศที่กลับมาผ่อนคลายมาตรการต่างๆ
ที่อยู่ใน โรงงานแห่งนั้นในธุรกิจแห่งนั้น สามารถจัดการกับโควิด -19 ได้ การบริหารจัดการ
แต่เราจะสามารถรับมือได้หากรักษาสมดุลทั้งเรื่องสุขภาพเศรษฐกิจและสังคม
รูปแบบการบริหารจัดการ จังหวะการตัดสินใจกล้าตัดสินใจ ขณะเดียวกันบริหารจัดการที่
ซึ่งต้องมาจากการร่วมมือของ3ฝ่ายหลัก คือรัฐบาลในฐานะผู้กำหนดนโยบายและแนวปฏิบัติ ผู้ประกอบการและประชาชนที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้อยากจะมาถ่ายทอดให้พวกเราทุกท่านทราบ มันเป็น
ขออภัยนะคะคุณผู้ชมขณะนี้เราไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศติดต่อกันมาเป็นเวลา 29 วันแล้วค่ะ ปีนี้ปัญหาภัยแล้งส่งผลให้หลายจังหวัดขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภค และแม่น้ำสายหลักก็มักแห้งขอดค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดสุโขทัยแม่น้ำยมลดลงอย่างรวดเร็ว พอหน้าแล้งเก็บน้ำไม่ได้ เพราะเป็นพื้นที่ค่อนข้างลาดชัน พอหน้าฝนน้ำก็ท่วม ทางจังหวัดจึงทำโครงการจัดสร้างสะดือน้ำและธนาคารน้ำใต้ดินขึ้นนำร่องโครงการแห่งแรกเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้งไปพร้อมกันค่ะ เนื้อที่กว่า 20 ไร่แห่งนี้อยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เป็นจุดที่ทำโครงการจัดสร้างสะดือน้ำและธนาคารน้ำใต้ดิน ภัยแล้งที่ผ่านมาขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภคหลายหมู่บ้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่า จังหวัดสุโขทัยเป็นพื้นที่ค่อนข้างลาดชัน พอน้ำท่วมจะท่วมหลากรวดเร็ว พอน้ำแล้งก็เก็บน้ำไม่ได้ จึงนำร่องโครงการจัดสร้างสะดือน้ำและธนาคารน้ำใต้ดิน 2 ระบบ ได้แก่ระบบเปิดและระบบปิด ขั้นแรกหาสระน้ำสาธารณะที่แห้งขอด และขุดดินให้ลึกลงไปประมาณ 7 เมตร จนถึงชั้นหินอุ้มน้ำจะเจอน้ำ แล้วนำวงบ่อมาวางเรียงชั้นขึ้นมาจำนวน 4-5 วง จากนั้นนำฝามาปิดด้านบนใส่ท่อระบายแรงดันน้ำไว้ด้านบน แรงดันน้ำจะเอ่อล้นขึ้นมาที่ปากท่อโดยอัตโนมัติ สามารถสูบน้ำจากบ่อนี้ไปใช้ได้ทันที ซึ่งวิธีการนี้จะช่วยในการระบายน้ำลงใต้ดินในช่วงที่น้ำท่วมหลาก โดยจะนำน้ำที่เก็บไว้ในสะดือน้ำผ่านไปสู่ชั้นหินอุ้มน้ำเข้าสู่ธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด เมื่อน้ำถูกเติมลงในชั้นหินอุ้มน้ำในปริมาณมากพอ เหมือนการฝากน้ำไว้ใต้ดินและสามารถสูบน้ำมาใช้ได้ตลอดเวลาในช่วงหน้าแล้ง เปรียบได้กับการถอนน้ำจากธนาคารน้ำใต้ดิน ช่วยแก้ปัญหาทั้งน้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยได้เป็นอย่างดีค่ะ
โจทย์ของเขาก็คือเบิกน้ำขึ้นมาจากใต้ดินมาใช้ แต่ไม่มีการ เวลาหน้าน้ำไม่มีการเก็บน้ำเพื่อสะสมใต้ดิน ตอนนี้เราก็มาใช้เรื่องสะดือน้ำ สะดือน้ำเนี่ย มันได้ประโยชน์สองแบบคือเหมือนธนาคารน้ำใต้ดิน และเหมือนบ่อบาดาลเบิกมาใช้ได้
ซึ่งที่ผ่านมาหลังจากทำสะดือน้ำที่บริเวณสระน้ำสาธารณประโยชน์หมู่ 5 ตำบลหนองหญ้าปล้อง ก็สามารถบรรเทาภัยแล้งผลิตน้ำประปาในหมู่บ้าน และใช้เพื่อการเกษตรที่ใช้น้ำน้อยของประชาชนได้กว่า 100 หลังคาเรือน ประชาชนที่ใช้น้ำ 300 คน โดยหลังจากนี้จังหวัดสุโขทัยจะเปิดโครงการสะดือน้ำที่นี่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหาภัยแล้งค่ะ เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเข้ายื่นหนังสือให้นายกรัฐมนตรี สั่งกระทรวงยุติธรรมรื้อฟื้นคดีการทุจริตการจัดซื้อที่ดินของด่านคลองด่านนะคะ ขณะเดียวกันได้อ้างอิงคำพูดของนายวัฒนาอัศวเหม ผู้หลบหนีคดีในต่างประเทศว่ามีหลักฐานใหม่ที่ทำให้เชื่อได้ว่าจะนำไปสู่การรื้อฟื้นคดีค่ะ นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้ยื่นคำร้องต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อขอติดตามทวงถามหนังสือที่นายวัฒนาอัศวเหมผู้หลบหนีคดีในต่างประเทศขอโอกาสเข้าสู่การพิจารณาของกระบวนการยุติธรรมพร้อมอ้างว่านายวัฒนามีหลักฐานใหม่ที่เป็นเงื่อนไขสามารถขอให้ศาลรื้อฟื้นคดีการทุจริตการจัดซื้อที่ดินคลองด่านได้สำหรับหลักฐานที่นำมาอ้างถึงคือกรณีถูกกล่าวหาใช้อำนาจโดยมิชอบสมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยบังคับให้สภาอบต.คลองด่านอนุญาตให้ใช้พื้นที่ก่อสร้างโครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านทั้งที่คณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วไม่ปรากฏข้อเท็จจริงจึงมีมติให้ข้อกล่าวหาตกไป นอกจากนี้นายศรีสุวรรณยังได้ยกเหตุผลเพื่อนำไปสู่การรื้อฟื้นคดีการทุจริตการจัดซื้อที่ดินคลองด่าน 3 เงื่อนไข คือกรณีพยานบุคคลที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดในภายหลังแสดงให้เห็นว่าคำเบิกความของพยานเป็นเท็จหรือไม่ถูกต้องตรงกับความจริงและพยานหลักฐานอื่นนอกจากพยานบุคคลรวมถึงพยานหลักฐานใหม่หากได้นำมาสืบในคดีอันถึงที่สุดนั้นแสดงว่าบุคคลต้องรับโทษอาญาโดยคำพิพากษาถึงที่สุดนั้นไม่ได้กระทำความผิดค่ะ ทั้งหมดคือบ่ายโมงตรงประเด็นในวันนี้นะคะทุกพลังทางสังคมมีความหมายขอบคุณสำหรับการรับชมในทุกช่องทาง สำหรับการรับชมในทุกช่องทางค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ